ตระกูลเคนเนดีนะครับเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดตระกูลหนึ่งของโลกนี้เลยทีเดียว บุคคลสำคัญทางการเมืองหรือแม้กระทั่งที่เรารู้จักกันอย่าง john f kennedy นะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่ถูกลอบสังหาร ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยคือคำสาปที่ถูกสาปไว้ให้กับตระกูลเคนเนดีนะครับโดยที่ผู้ที่อยู่ในตระกูลนี้เนี่ยจะต้องตายตกตามกันไป หรือไม่ก็ต้องมีจุดจบที่น่าเศร้าเป็นอย่างมาก เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาฟังกันนะครับในมีอะไรมาโม้ว่าเรื่องราวของคำสาปตระกูลเคนเนดีจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับมาพบกับผมไดมอนด์
และฝนค่ะกับมีไรมาโม้ EP ที่ 29
ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรายการมีอะไรมาโม้ของเราในทุกๆ EP ด้วยนะครับซึ่งมีอะไรมาโม้รายการของเราเนี่ยจะเป็นรายการที่ไดมอนด์กับน้องฝนเนี่ยจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับมานั่งพูดคุยกันในรูปแบบเพื่อนคุยกันกับเพื่อนเล่าให้กับเพื่อนฟังมีการที่จะต้องนั่งถกเถียงกันหรือแม้กระทั่งแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างแบบสุภาพได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับ EP นี้นะ สิ่งที่เราจะเอามาโม้ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องแบบประมาณว่าคำสาปของตระกูลหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะรู้จักอย่างแน่นอน
ชื่ออะไรครับ
เคนเนดีไง
เรื่องราวของคำสาปตระกูลเคนเนดีที่วันนี้เนี่ยพวกเรานำมาโม้ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับมันจะต้องเล่าย้อนกลับไปก็คือตัวต้นตระกูลของเคนเนดีเลยนะครับซึ่งต้นตระกูลของเคนเนดีเนี่ยชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าโจเซฟแพทริกเคนเนดีคือตัวโจเซฟเองเนี่ยไม่ใช่ชาวอเมริกันนะครับแต่ว่าเป็นชาวไอร์แลนด์ก็คืออยู่ทางตอนเหนือเนาะของสหรัฐอเมริกาอีกทีนึงเพียงแต่ว่าอย่างที่เรารู้จักกันอะตระกูลเคนเนดีคือเขาร่ำรวยมากเป็นถึงนักการเมืองหรืออดีตประธานาธิบดีเลยเนี่ยจริงๆแล้วตัวต้นตระกูลอย่างโจเซฟเนี่ยเขาไม่ได้ร่ำรวยนะที่บ้านมีฐานะยากจนซะด้วยซ้ำไปทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องอพยพมาจากไอร์แลนด์มาเข้าสู่ประเทศอเมริกาพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองต่างๆจนกระทั่งได้กลายมาเป็นนักการเมืองก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็มีเงินทองต่อมาในภายหลังแต่ว่าไอ้คำสาปตระกูลเคนเนดีของเขาเนี่ยมันไปเริ่มต้นก็คือพอเขาเนี่ยเริ่มมีเงินมีทองแล้วหลังจากที่มีชื่อเสียงเขาก็ไปเจอกับที่ดินที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะที่ดินตรงนี้เนี่ยทำไมมันสวยจังน่าอยู่จังซึ่งที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันมีเจ้าของอยู่แล้วเป็นชาวอินเดียแดงที่ไปคอยปกครองอยู่ตรงแถบบริเวณนั้นเขาก็เลยทำการแบบเหมือนไปยึดที่เลยอะไปยึดที่อินเดียแดงคนอันนั้นอะมาเป็นของตัวเองแล้วก็มาสร้างบ้านตัวเองตัวของชาวอินเดียแดงพวกนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้อยู่ดีก็มีคนมาขับไล่ออกไปก็เลยทำให้ชาวอินเดียแดงกลุ่มนั้นนะครับเขาสาปแช่งตระกูลเคนเนดีไว้เลยนะว่าข้าขอสาปแช่งให้ตระกูลของพวกเจ้าไม่มีวันสงบสุขคนในครอบครัวพวกเจ้าทุกคนจะต้องมีอันเป็นไปก่อนวัยอันควรแม้กระทั่งทรัพย์สินอำนาจอันล้นมือที่มีก็ไม่อาจช่วยลูกหลานที่เจ้ามีได้ตราบชั่วฟ้าดินสลายก็คือเหมือนกับเป็นการแช่งระยะยาวอ่ะแช่งตั้งแต่วันนี้ไปยันแบบสิ้นสุดตระกูลเคนเนดีเลยผ่านมาอีกไม่กี่ปีนะหลังจากที่ตระกูลเคนเนดีโดนสาปแช่งไปเนี่ยตัวของโจเซฟเคนเนดีเองนะครับก็ได้เสียชีวิตลงจากการเป็นวัณโรคในตอนช่วงประมาณปี
อืม อืม
1850 กว่าๆเนี่ยแหละ
แต่เขาก็เสียชีวิตด้วยโรคเนาะจริงๆฝนก็ไม่รู้หรอกนะว่าถ้าฝนเป็นคนในครอบครัวในสมัยนั้นน่ะจะเชื่อเรื่องคำสาปหรือเปล่าเพราะแม้กระทั่งในตอนเนี้ยเราก็ยังรู้สึกเลยว่าคำสาปมันมีจริงเหรอ
อ่ะเขาเป็นคนแรกใช่ไหมอย่างที่น้องฝนบอกก็คือพอเขาเป็นคนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังไม่ใช่คำสาปหรอกอาจจะเป็นความบังเอิญซะมากกว่าเนาะแต่ต่อมาอีกประมาณ10กว่า20ปีนะก็คือปี 1873 โจซี่แฮนนอนเนี่ยซึ่งเป็นแม่ของโรสฟิตเจอรัลเคนเนดีซึ่งมีอายุ8ขวบนะครับโดยที่เธอคนนี้เนี่ยเป็นต้นเหตุให้น้องสาวของตัวเองต้องจมน้ำเสียชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มเก็บตัวแล้วก็ทำตัวเป็นเหมือนกับคนเคร่งศาสนาซึ่งมันส่งผลให้ลูกสาวของโรสเคนเนดีเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคนเคร่งศาสนาอีกด้วยก็คือเนี่ยก็มีคนที่จมน้ำเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งเนาะซึ่งอยู่ในตระกูลของเคนเนดีเป็นคนที่2ที่เสียชีวิตไป
อืม
แล้วพอต่อมาเนี่ยในช่วงประมาณปี 1941 เลยกระโดดข้ามมาโจเซฟ พี เคนเนดีเขาเนี่ยได้แอบส่งตัวโรสแมรี่ลูกสาวของเขานะครับเข้ารับการผ่าตัดโดยไม่ยอมบอกให้กับภรรยาของเขารับรู้แต่ไอการผ่าตัดครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลให้เส้นประสาทได้รับการกระทบกระเทือนมันก็เลยทำให้โรสแมรี่คนนั้นนะครับจะต้องกลายมาเป็นผู้พิการทางด้านประสาทไปตลอดชีวิตเนี่ยแล้วพอต่อมาอีกประมาณ3ปีนะก็คือปี 1944 โจเซฟ พี จูเนียร์ลูกชายคนโตของโรสและโจเซฟ พี เคนเนดีคนเมื่อกี้นะครับเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกระหว่างปฏิบัติการราชการลับให้กับกองทัพในสงครามโลกครั้งที่2
เอ๊แต่ฝนว่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะมันคนในตระกูลมันเริ่มตายเยอะขึ้นหรือมีอะไรแปลกๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มเชื่อคำสาปแล้วเนาะ
ใช่ ไอ้กลุ่มคนที่อยู่ในตระกูลเคนเนดีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็เริ่มที่จะระแคะระคายไอ้ตัวคำสาปเพราะว่าตัวของต้นตระกูลอ่ะคือเขาก็เล่าต่อๆกันมานะว่าครอบครัวเราโดนสาปแช่งนะให้ระวังให้ดีเพราะพวกชาวอินเดียแดงกลุ่มนั้นเนี่ยคือเขาก็เป็นเหมือนกับพวกกลุ่มหมอผีหรืออะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
นั่นคือมันก็มีความเป็นไปได้อ่ะโอเคมาตรงนี้ก็อาจจะมองได้อีกว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะซึ่งมันก็ประมาณไม่กี่คนเองแต่ที่พวกเขามองว่าเป็นคำสาปเพราะว่าไม่มีใครตายดีไงส่วนใหญ่ตายเพราะแบบไม่ใช่โรคชราตายหรือว่าเป็นโรคทั่วไปตายพอมาในปี 1948 เนี่ยแคทเธอรีนเคนเนดีนะครับซึ่งเป็นลูกสาวคนที่ 4 ของโรสและโจเซฟพีได้ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตเช่นเดียวกันคือเธอกับคนรักของเธออย่างปีเตอร์ฟิสวิลเลียมนะครับนั่งเครื่องบินเล็กจากอังกฤษไปฝรั่งเศสทั้งที่มีคำเตือนเรื่องสภาพอากาศเลวร้ายในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยยังมีนักบินและผู้ช่วยเสียชีวิตไปอีกด้วย
อืมถ้าลองฟังคำเตือนจากคนรอบข้างนิดนึงก็อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม2เหตุการณ์3เหตุการณ์นี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาอันหลังที่เล่ามาตั้งแต่ปี 1941 มายันเหตุการณ์ของแคทเธอรีนเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็คือเป็นลูกของโจเซฟพีเคนเนดีที่เสียชีวิตไปแล้วต่อมาเนี่ยมาในปี
อืม
1961 เลยโจเซฟพีเคนเนดีนะเป็นคนที่ลูกๆเนี่ยเสียชีวิตกันไปหลายๆคนนะครับเขาเนี่ยก็พยายามหาทุกวิถีทางที่ทำให้ john f kennedy ซึ่งเป็นลูกชายคนที่2ของเขานะก้าวขึ้นมาเป็นตำแหน่งสำคัญของทำเนียบขาวแต่ เขาเนี่ยเกิดล้มป่วยกระทันหันระหว่างที่ลูกชายของเขาเพิ่งเป็นประธานาธิบดีเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่าคำสาปนี้เนี่ยมันมาทำงานตอนช่วงของครอบครัวโจเซฟพีเคนเนดีเนาะที่แบบลูกๆของเขามีไปรักษาแล้วก็ป่วยเป็นโรคพิการทางสมอง
อืม
อีกคนนึงก็เสียชีวิตทางเหตุการณ์เครื่องบินตก อีกคนนึงก็เสียชีวิตตอนเหตุการณ์เครื่องบินตกอีกทีนึงเหมือนกัน แล้วก็พอมารุ่นตัวเองเนี่ยก็ป่วยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยพิการเหมือนกัน พอเขาป่วยเขากินไม่ได้ แล้วก็พูดก็พูดไม่ได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยลูกของเขาคนที่2ก็คือ john f kennedy อีกด้วย
เป็นฝนฝนเชื่อแล้วแหละว่าเป็นคำสาปนะแต่ก็น่าสงสารครอบครัวนี้คือหลายคนเลยทีเดียวอ่ะ
และต่อมานะในปี 1963 เนี่ยแพทริกนะครับซึ่งเป็นลูกชายคนที่ 3 ของ john f kennedy เนี่ยซึ่งแพทริกคนนี้นะครับเขาคลอดก่อนกำหนดถึง 6 สัปดาห์เลยทีเดียว นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งที่เพิ่งลืมตามาดูโลกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเอง แล้วต่อมาเนี่ยในปีเดียวกัน john f kennedy ก็ได้ถูกลอบสังหารในปีนั้นเลย
อื มนี่มันก็แทบจะหมดตระกูลแล้วไหมอ่ะ
เนี่ยก็เลยกลายมาเป็นว่าตัวของ john f kennedy ก็เสียชีวิตไป ลูกชายของเขาก็เสียชีวิตไปเหมือนกัน แต่พอมาในปี 1964 หรือ 1 ปีหลังจากที่ john f kennedy ถูกลอบสังหารนะครับ เอ็ดเวิร์ด เอ็ม เคนเนดีเนี่ยเขาเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องของครอบครัวเคนเนดีนะครับก็ได้ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ส่งผลให้เขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ส่วนผู้ร่วมงานและนักบินเนี่ยก็เสียชีวิต แล้วพอไม่กี่ปีถัดมานะครับเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาก็รอดตายอีก แล้วก็มาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมองในปี 2009 อ่ะโอเค คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกของโจเซฟพีเคนเนดีเหมือนกันแล้วก็เสียชีวิต
อ่า
คือตัวของโจเซฟพีเคนเนดีเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะได้รับผลกระทบทางด้านคำสาปโดยตรงอ่ะใช่ไหมว่าอย่างที่เราพยายามเล่ามาเนี่ยคือเพราะอะไรถึงไปลงที่ครอบครัวนี้หมดเลยนะ
ใช่ใช่ ช่วงไหนนะครอบครัวนี้ที่แบบตั้งแต่ต้นตระกูลที่โดนคำสาปหนัก
คือถ้าโดนสาปจริงๆอ่ะปี 1858 เนาะที่มาไล่ที่
ๆ 1858โอเค
แต่ตัวของตระกูลโจเซฟพีเคนเนดีเนี่ยคือเขามาโดนหนักๆเลยก็คือปี 1941 มายันเนี่ยปี 1964 ที่ตาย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 ครอบครัวตายลูกตายหลานตายหมดเลย แล้วพอมาในปี 1968 เนี่ยมันก็แย่ลงไปกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่า robert f kennedy ซึ่งเป็นน้องของโจเซฟเคนเนดีเหมือนกันเนี่ยเขาก็ได้ถูกลอบยิงนะ ซึ่งก็เสียชีวิตในทันทีในที่เกิดเหตุอีกด้วย
อ้าว
คือไม่ใช่เสียชีวิตในทันที คือเขาโดนยิงแล้วก็เกือบเสียชีวิต แต่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล พูดง่ายๆคือโดนฆ่าอีก แล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับโจเซฟพีเคนเนดีอีก หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าที่ตัวของโจเซฟพีเคนเนดีคนนั้นน่ะเขาแอบไปทำอะไรมา เพราะลูกตายกันเกือบหมดเลยก็ว่าได้นะเนี่ย
ไม่แน่นะว่ามันอาจจะมีเรื่องประเด็นอื่นก็ได้ที่มาสาปแช่งครอบครัวนี้อีกทีหนึ่งคือพูดแล้วมันก็เหมือนกับคำสาปแช่งเหมือนในหนังที่เราดูไหมเรื่องอะไรนะร่างทรงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า
อืม ใช่
ตระกูลเนี่ยเขามีการทำบาปมาแล้วมันก็เป็นบาปหนาทำมาชั่วอายุคนเลยมันก็เลยมีคนโกรธแค้นแล้วก็สาปแช่งเยอะ
อืม
ไม่แน่นะว่าตระกูลเคนเนดีนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าทำเรื่องผิดธรรมเนียมผิดผีหรือเป็นบาปมหันต์ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาแล้วก็ได้แล้วจู่ๆมันก็แบบมาเกิดขึ้นในครอบครัวนี้พอดี
ใช่ก็คือแบบ
ในช่วงนั้น
ตัวของครอบครัวโจเซฟพีเคนเนดีหรือว่าบรรดาพี่น้องของ john f kennedy เนี่ยคือเสียชีวิตไปเกือบหมดเลยหรือไม่ก็พิการ แล้วพอหลังจากเหตุการณ์นี้มานะในปี 1973 นะครับโจเซฟเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายของโรเบิร์ตเคนเนดีนะที่ต่อมาได้ตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์บนเกาะแนนทักเก็ตทำให้พาเมล่าเคลลี่นะครับซึ่งติดรถไปด้วยเนี่ยต้องกลายมาเป็นคนพิการและในปีเดียวกันเท็ดจูเนียร์ลูกชายของเอ็ดเวิร์ดเอ็มและโจแอนเคนเนดีเนี่ยต้องถูกตัดขาสาเหตุเพราะโรคมะเร็งแล้วพอมาในปี 1984 เนี่ยเดวิดลูกชายของโรเบิร์ตเคนเนดีอีกคนนึงเนี่ยเสียชีวิตภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในรัฐฟลอริดาเพราะว่าเสพยาเสพติดเกินขนาดโอเคอันนี้ก็จะไปหนักทางด้านของโรเบิร์ตเคนเนดีแล้วนะ2คนแล้วพอมาในปี 1991 นะครับคนนี้นะครับไม่ได้เสียชีวิตนะแต่ว่ามันก็มีเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเหมือนกันนั่นก็คือวิลเลียมนะครับซึ่งเป็นหลานชายของ john f kennedy เขาเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาข่มขืนถึงแม้ว่าต่อมาเนี่ยศาลพิพากษายกฟ้องก็ตามแต่หลายคนเนี่ยยังเชื่อว่าเขาเนี่ยทำจริงๆก็คือสูญเสียชื่อเสียงไปนั่นเองไม่ได้เสียชีวิตพอมาในปี 1994 นะครับแจ็คกาลีนเคนเนดีซึ่งเป็นภรรยาของ john f kennedy นะครับก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งนะครับในขณะอายุ 64 ปีและพอมาในปี 1999 นะครับ john f kennedy จูเนียร์ลูกชายคนที่ 3 ของ john f kennedy เนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากเครื่องบินตกในเหตุการณ์นั้นเนี่ยยังมีภรรยาของเขาอย่างแคโรลีนบีเซตเคนเนดีและน้องสาวของเธอลอเรนบีเซตที่เสียชีวิตด้วยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เครื่องบินตกอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับของตระกูลเคนเนดีเนี่ย ซึ่งรู้สึกว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยจะเพิ่งมีตระกูลเคนเนดีเนาะที่เพิ่งเสียชีวิตไปใช่ไหม
ใช่แล้วนะรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเมษาปีที่ผ่านมาเพราะว่าคือช่วงที่เขากักตัวโควิดอ่ะอันเนี้ยก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าอาถรรพ์ตระกูลเคนเนดีเนี่ยทำงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีแบบว่าทายาทของตระกูลอ่ะเพิ่งเสียไปในช่วงของโควิดคนที่ตายล่าสุดเลยก็คือเมฟเคนเนดีทาวเซนส์แมคคีนอายุ40ปีซึ่งเป็นหลานสาวของโรเบิร์ตเคนเนดีเสียชีวิตกับลูกชายที่อายุ8ขวบก็เสียไปเหมือนกันอันนี้คือล่าสุดเลยเมื่อปีที่แล้ว
อืม
คนเขาก็เลยพูดถึงว่าจริงๆแล้วอาถรรพ์ตระกูลเนี้ยมันก็ยังคงอยู่อะ
ใช่ เพราะว่าเท่าที่ไดมอนด์เล่ามาทั้งหมดนะอย่างที่เรา recap ไปคร่าวๆใช่ไหมว่าตั้งแต่ต้นตระกูลมาที่มีการแบบโดนคำสาปมาในช่วงปี 1850 กว่าเนี่ยคือก็มีการเสียชีวิตเป็นโรคนู้นโรคนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่กี่คนแต่พอมาในช่วงของโจเซฟพีเคนเนดีเนี่ยลูกเขาหลานเขาเนี่ยคือทยอยเสียชีวิตกันเรียกว่าเพียบเลยแล้วจนมาลูกของโรเบิร์ตเคนเนดีเนี่ยก็เสียชีวิตไปอีกคนสองคนอีกเนาะซึ่งมันเหมือนกับคำสาปเนี่ยมันถูกสืบทอดต่อๆกันมาเลยด้วยซ้ำไปจนกระทั่งมาในปัจจุบัน
ก็ไม่รู้นะว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เนาะ
ใช่
และนอกจากนี้คือเท่าที่ฝนดูมันมีคำสาปอย่างอื่นที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องก็ได้ คือตระกูลเคนเนดีเนี่ยมันมีคนนึงใช่ไหมที่ได้เป็นประธานาธิบดี ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินไหมเป็นคำสาปหมายเลข0ของประธานาธิบดีสหรัฐอ่ะ
อืม
มันเป็นคำสาปในลักษณะประมาณว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในช่วงของปีที่ลงท้ายด้วยเลข0น่ะประธานาธิบดีคนนั้นเนี่ยจะมีอันเป็นไปตายในหน้าที่ตายก่อนวัยอันควรหรืออะไรประมาณเนี้ยและบังเอิญว่าเคนเนดีเนี่ยก็เป็นประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งในช่วงปีที่ลงท้ายด้วยเลข0เหมือนกันฝนก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นคอมโบกันนะระหว่าง2คำสาปก็ได้มันก็เลยยิ่งทำให้อาถรรพ์ของตระกูลนี้เนี่ยมันแรงมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวฝนจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะว่าคำสาปหมายเลข0เนี่ยมันคืออะไรเนาะคือคำสาปนี้เนี่ยนะมันจะมีชื่อเรียกอยู่บางที่เนี่ยเขาเรียกว่าคำสาปของเทคุมเซ่ คือคำสาปนี้เนี่ยถูกตั้งชื่อขึ้นตามหัวหน้าของชนเผ่าซอนีเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องอย่างที่ไดมอนด์ได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะว่าสหรัฐอเมริกาเคยที่จะไปบุกรุกดินแดนของชนเผ่าอะไรประมาณนี้ทำให้คนในชนเผ่าเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากๆเนาะมันเหมือนกับโดนไล่ที่ทั้งๆที่แบบนี่มันก็เป็นบ้านของตัวเองอ่ะมันก็เลยทำให้หัวหน้าชนเผ่าอ่ะที่ชื่อเทคุมเซ่เนี่ยเกิดความโกรธแค้นขึ้นมาเพราะว่าตัวเองก็เสียบ้านเกิดเสียที่มั่นสุดท้ายไปก็เลยได้มีการร่ายคำสาปนี้ขึ้นมาโดยมีการสาปแช่งให้ประธานาธิบดีอ่ะมีอันเป็นไปแบบตลอดไปไม่ว่าจะใครขึ้นมาเป็นก็ตามแต่จะต้องเป็นปีที่ลงท้ายด้วยเลข0
อืม อ๋อก็คือทำให้เขาก็คือมีการเสียชีวิตเนาะใช่ไหมเพราะว่าขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตอนเลขศูนย์ถูกไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ตายตอนเลขศูนย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วคำสาปเนี้ยนะมันก็เริ่มสาปมาตั้งแต่ช่วงของปี 1840 จนถึงปี 1960 ซึ่งช่วงระยะเวลาที่ฝนได้พูดไปอ่ะมันก็ผ่านมากว่า 120 ปีแล้ว แล้วมันก็ปรากฏว่ามีประธานาธิบดีเสียชีวิตในตำแหน่งเสียชีวิตลึกลับไม่ตายดีอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเป็นไปตามคำสาปทุกประการเลย แล้วเขาก็เลยเริ่มสืบกันว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคำสาปของประธานาธิบดีที่จะต้องตายเวลาที่ดำรงตำแหน่งในช่วงของปีที่ลงท้ายด้วยศูนย์เนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรเนาะคือไอ้วัฏจักรคำสาปนี้เนี่ยมันก็เริ่มมาตั้งแต่ในช่วงของสงครามในปี 1811 ซึ่งมันเป็นกองกำลังระหว่างรัฐบาลของสหรัฐกับชาวอินเดียแดง ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยคนที่ดำรงตำแหน่งคือวิลเลียมเฮนรี่แฮร์สัน คนคนนี้เนี่ยเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการรัฐอินเดียนา แต่ตอนที่เขาดำรงตำแหน่งอ่ะสิ่งที่เขาทำคือมันไปยึดครองพื้นที่ของชาวอินเดียแดง โดยไม่ชอบอ่ะ คือพูดง่ายๆคือแบบว่าไปเอามาโดยที่แบบ
ไม่อนุญาต
ใช่แล้วก็ใช้วิธีการไม่ดีเท่าไหร่ โดยนำเหล้าวิสกี้เนี่ยไปมอมเมาให้กับหัวหน้าชนเผ่า แล้วก็โน้มน้าวให้หัวหน้าชนเผ่าเอาที่ดินของตัวเองมาแลก พอสุดท้ายปุ๊บตื่นมาตอนเช้าจ้าที่ดินฉันหายไปหมดแล้ว เพราะว่าแบบแอบรับปากให้ไปยกให้กับเฮนรี่ตอนที่แบบตัวเองเมาอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้หัวหน้าชนเผ่าซอนีชนเผ่าหนึ่งที่มีชื่อว่าเทคุมเซ่เนี่ยแหละไอคนที่สาปแช่งเนี่ยนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่พอใจ
อืม
แล้วการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์มากๆ ก็เลยได้พยายามที่จะเจรจาขอเวนคืนที่ดิน แต่สุดท้ายเนี่ยก็ล้มเหลวนะ มันก็เลยทำให้เกิดการสู้รบครั้งใหญ่ขึ้นในปี 1811 แต่สุดท้ายแล้วชนเผ่าของเทคุมเซ่เนี่ยก็ได้แพ้ไป มันก็เลยเกิดความอาฆาตขึ้น จึงได้มีการทำพิธีสาปแช่งวิลเลียมเฮนรี่แฮร์สัน และก็ประธานาธิบดีทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะ ขอให้มันไม่ตายดีอะไรประมาณนี้
อืมก็จะเหมือนในลักษณะของต้นตระกูลเคนเนดีเนาะที่ได้เสียชีวิตเพราะว่าโดนสาปแช่งแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าแบบพวกคำสาปอินเดียแดงหรืออะไรแบบเนี้ยนะมันจะแบบเหมือนกับพวกเขาเป็นหมอผีมีวิญญาณมีอะไรแบบเยอะแยะมากมาย
มีวิชาที่แข็งแกร่งอะไรประมาณนี้
ใช่
คือมันตั้งแต่ปี 1811 มาเนี่ยนะ มีประธานาธิบดีถึง 8 คนเลยทีเดียวที่ตายตามคำสาปเนี่ย เริ่มตั้งแต่ตัวของนายวิลเลียม เอช แฮร์ริสันก่อนเลย ซึ่งเขาเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะในปี 1840 พอเป็นปุ๊บเนี่ย อยู่ดีๆนะก็แบบว่าเสียชีวิตไป แต่คนเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นคนแรกเนาะที่เสียชีวิต เขาก็คิดว่ามันน่าจะแบบอ๋อ ก็แค่การเสียชีวิตธรรมดา ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคำสาปแช่งหรือว่าอะไร แต่หลังจากนั้นเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยนะมันก็มีอีก 6 คนถัดมาที่เสียชีวิตในช่วงที่แบบถ้าตัวเองได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีในปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์น่ะบังเอิญมันเสียอย่างจริงๆอ่ะอย่างเช่น abraham lincoln อย่างเงี้ยที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในวาระแรกในปี 1860 คือช่วงนั้นเนี่ยก็รอดมาได้เหมือนกัน แต่พอได้รับเลือกตั้งเป็นครั้งที่ 2 ในปี 1864 อ่ะจู่ๆก็เสียชีวิตด้วยการลอบสังหารในช่วง 15 เมษา และยังมีคนอื่นๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นเจมส์กาฟิลด์ซึ่งได้รับเลือกตั้งในปี 1880 เสร็จแล้วก็ถูกลอบสังหารในปี 1881 ซึ่งสามารถดำรงตำแหน่งได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และยังไม่หมดนะ ก็ยังมีคนอื่นๆอีก อย่างเช่นวิลเลียมแมคคินลีย์อันนี้เนี่ยเขาดำรงตำแหน่งสมัยแรกอะปี 1896 ใช่ไหมไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข0เลยแต่บังเอิญว่าเขาได้สมัยที่2ในปี 1900 ก็เลยถูกลอบสังหารใน1ปีหลังจากนั้นแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกหลายคนเลยโดยมีอีกคนนึงที่ดูแล้วน่าสนใจนั่นก็คือ john f kennedy เนาะก็คือจะเป็นคำสาปตระกูลนี้ มันก็ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าตัว john f kennedy เองเนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกในปี 1960 ซึ่งลงท้ายด้วยเลข0และสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตจากการถูกลอบสังหารในวันที่ 22 พฤศจิกายนปี 1963 สุดท้ายแล้วคือว่าไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยนะที่ลงท้ายด้วยเลข0เนี่ยมักจะเจอเรื่องอะไรแปลกๆแต่มันก็มีบางคนนะที่แบบว่าได้รับเลือกตั้งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาในที่ลงท้ายด้วยเลข0แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะ
ใครอ่ะ
โรนัลด์เรแกนเนี่ยเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกในปี 1980 แล้วก็ในสมัยที่2เนี่ยในปี 1984 ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยนะเป็นคนแรกเลยที่รอดพ้นจากอาถรรพ์นี้ด้วยการอยู่ไปจนถึงครบวาระในช่วงของปี 1988 แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยที่เรแกนเนี่ย ได้ดำรงตำแหน่งเนี่ยก็เคยถูกลอบสังหารแล้วเหมือนกันในช่วงของวันที่ 30 มีนาคมปี 1981 แต่ว่ารอดมาได้ไงซึ่งเท่าที่ฝนเนี่ยวิเคราะห์ดูเหมือนกับเวลาในการที่จะเสียชีวิตจากคำสาปเนี่ยจะต้องเป็น 1 ปีหลังจากที่ได้รับตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นถ้าดำรงตำแหน่งในปี 2000 พอ 2001 ปุ๊บต้องเสียชีวิตอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีอีกคนนึงนะนั่นก็คือจอร์จ W. บุชเนาะซึ่งคนนี้เนี่ยได้รับเป็นประธานาธิบดีในช่วงของปี 2000 แล้วพอสมัยที่ 2 ก็คือในช่วง 2004 เพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วว่าเอ้ยทำไมจอร์จ W. บุชเนี่ยถึงไม่ตายตามคำอาถรรพ์ซึ่งมีคนเนี่ยได้พูดว่าจริงๆอ่ะเขาเนี่ยเคยเฉียดตายกับการลอบสังหารมาแล้วถึงหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นในช่วงปี 2005 ที่เขาได้เดินทางไปประเทศจอร์เจียแล้วโชคดีก็คือว่าระเบิดที่คนร้ายได้วางเอาไว้อ่ะมันกลับไม่ระเบิดเขาก็เลยรอดมาได้แล้วก็อยู่จนถึงครบวาระในช่วงของปี 2008 แล้วเขาก็ได้มีการวิเคราะห์ต่อว่าเหมือนกับว่าพอคำสาปนานวันเข้าในช่วงของปี 2000 อ่ะทุกคนเนี่ยจะรอดจากคำสาปหมดเลยนะแต่ก็ผ่านการที่แบบว่าเฉียดตายมาหลายครั้งอ่ะจากการลอบสังหารไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ทีนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนคนปัจจุบันเนาะที่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงของปี 2020 ลงท้ายด้วยเลข0อีกแล้วซึ่งฝนก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงต่อนะอันนี้ก็ต้องให้เพื่อนๆเนี่ยตามดูกัน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคำสาปพอระยะเวลามันนานมันเสื่อมหรือเปล่าเหมือนตระกูลเคนเนดีอ่ะของเคนเนดีคือเท่าที่ดูอย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าตอนช่วงต้นอ่ะแทบไม่มีผลเลยแต่มามีผลตอนช่วงโจเซฟพีเคนเนดี แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลยหลังจากจบตระกูลโจเซฟพีเคนเนดีไปเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้ว ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนคำสาปมันหมดอายุอ่ะ
มันอาจจะต้องมีใครไปสาปเพิ่มนะ
คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับเป็นการหมดอายุอะไรประมาณนั้นแหละแล้วไม่มีใครไปเติมไง
เขาเรียกเวลคำสาปความเข้มข้นมันก็จะลดลงตามเวลาที่ผ่านไปเนาะ
ใช่แล้วครับซึ่งนี่เองก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับคำสาปของตระกูลเคนเนดีและคำสาปหมายเลข0ที่พวกเรานำมาโม้ให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำสาปที่แบบว่าโอ้โหเป็นคำสาปที่น่าสนใจแล้วก็ลึกลับนะสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะพูดคุยกับพวกเราได้นะ
ใช่แล้วครับแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe ค่ะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Once upon a time I had 9 lives. I could take the front and back the same night. I could be a party girl or a guy. Whatever I wanted, that was my life. I don't wanna brag it much, stilo. More like only talking to my